สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้ามาดูทุเรียนนะคะ ทุเรียนสำหรับที่ ใครๆก็ทำสารกันช่วงเดือนนี้แล้วค่ะเนาะ สำหรับสวนแม่น้องไอติมปีนี้ก็ลองนะคะ ลองโสบสารหรือว่าลองทำสารที่เขาเรียกว่า ให้ทุเรียนออก ก่อนฤดูกาลเขาว่าเนาะ ลองทำกับเขามั่งค่ะ เป็นทุเรียน4 ปีค่ะเนาะก็ประมาณ4 ปีนี่แหละค่ะ อีกประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ ก็ปีที่แล้วก็ตู้ ได้ไปเยอะเหมือนกันค่ะ2 ลูก ปีที่แล้วได้2 ลูก ก็ คือเขาก็ออกมาทุกต้นนะคะ ออกดอกนะ บางต้นก็เยอะแบบจนได้รูดออกอะ แต่ว่าเราเห็นว่า เขายังเล็กเกิน ก็เลยต้องให้น้ำไป ให้น้ำอัดน้ำเข้าไปเขาก็ร่วงหมดเลยค่ะเนาะ ปีที่แล้วเนาะปีนี้ใบลักษณะเช่นนี้ เมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้วันที่12เป็นวันแห่ง วันแม่ค่ะ เราก็ทำสารวันดีวันเลิกดีด้วยนะคะ แต่ทำไปพ่นยาไปประมาณ ยังไม่ถึง2 ชั่วโมงค่ะ ฝนตกค่ะพี่น้องฝนตกลงมาแต่ก็ เราจะว่าแรงก็ไม่แรง จะว่าแรงก็ไม่แรง <laughs> อะไรก็ไม่รู้ งง แต่ว่าเกือบ2 ชั่วโมงเราจะผ่านช่วงที่เราพ่นสารหรือเปล่านะคะ เนี่ย วันนี้ เราก็ไม่รู้แล้วค่ะ วันนี้เราก็มาพ่นยาบำรุงเมื่อวานนี้ พ่นสารไปนะคะ วันนี้ก็มาบำรุงแล้วก็ป้องกันแมลงด้วยค่ะ ใบลักษณะเช่นนี้นะคะ เราก็อยากได้ใบอยากได้ดอกก่อนเขาอะค่ะ แต่รอติดตาม ต่อไปนะคะ ทำครั้งแรกนะคะ แล้วก็ เราเป็นมือใหม่ด้วยค่ะ เนาะเราไม่ได้เก่งเลย ปีนี้ก็เอาเสี่ยงค่ะ เสี่ยงโชคเสี่ยงวาสนากับต้นทุเรียนเราเนี่ยแหละ เนาะพ่อยายหนวดก็เลยทำการแบบเสี่ยงเลยค่ะ เผื่อว่าจะเป็นเฮงดวงเฮง คนเราทำสารนี้ ถึงจะเก่งขนาดไหน ถ้าเราไม่มีดวง หรือว่าเราไม่เฮง ก็ไม่ได้นะคะ ทุกคนมันต้องมีทั้งสองอย่างควบคู่กันไป ต้นทุเรียนสมบูรณ์ ดวงดี ดวงเฮง เหมาะกับฝนฟ้าอากาศในช่วงนั้นนะคะ แต่เราก็ยังมีโอกาสนะคะ ทุกคนก็ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่รู้ เราย่านอย่างเดียวเรากลัวอย่างเดียว เราจะไม่มีประสบการณ์และเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จ นะคะ อันนี้ก็คือมันจะเป็นยังไงแล้วก็คือเป็นประสบการณ์นะคะ เราก็ ลองทำดูปีแรก แปลงนี้1 ไร่กับ1 งานนะคะ ทุกคน ก็ ปีนี้ก็เข้ามาทำแบบสมบูรณ์แบบนะคะ เพราะเราไม่ได้มีอะไรทำแล้วนะคะ มังคุดทุเรียนของคุณตาคุณยายก็ ตัดต้นออกมาแล้วจะ ทำทุเรียนปีนี้ก็เลยได้มาบริหารสวนแปลงหนึ่งไร่กับหนึ่งงาน ก็มีขนำเล็กๆค่ะ ไว้ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยเนาะ ก็ไม่ใหญ่ไม่โตค่ะ <laughs> ก็พอดีนั่งชมทุเรียนแปลงเล็กๆนะคะ สำหรับ ฤดูกาลของผลิตต่อไปค่ะ ใบก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะคะ ไม่ค่อยจะ สวยงามมากเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเรา พลาดโอกาสมาหลายรอบค่ะ ที่เราไม่ได้ใบนะคะ เป็นหนอนหรือว่าเป็นเพลี้ยไฟเขาเข้ามาก่อนในช่วงที่เราเก็บมังคุดน่ะ เราไม่ได้ใบต่อเนื่องกัน2รอบเลยแล้วมาเพิ่งมาได้ใบนะคะใบทุเรียน วันนี้พ่อใหญ่หนวดก็เลย มาบำรุงใบค่ะ ฉีดยาบำรุงต่อไปก็เข้าสู่ฤดูกาลบำรุงนะคะ ทุกคนสะสมอาหารนะ แม่น้องไอติมก็ ยังไม่ได้ รู้มากเท่าไหร่หรอกค่ะ ปูปูปลาปลาไปนี่แหละค่ะ เนาะแล้วก็มาเอาในสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรา ทำเองลงมือเองเป็นประสบการณ์มา บอกเพื่อนๆหรือว่าให้เพื่อนๆดูว่า มันเป็นยังไงผิดถูกยังไงก็ใครที่เก่งมากๆใครที่เก่งน้อย ก็ ติเตียนได้นะคะ นี่ค่ะ ใบก็ไม่ค่อยสวยค่ะ พอปีนี้เราก็แต่งกิ่งโล่งด้วยนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ติดตามชมแล้วกันค่ะว่าติดตามดูแล้วกันไม่ใช่ชมค่ะติดตามดูก็ชมเหมือนกันไหมคะอ๋อน่าจะเหมือนกันเนาะ แปลงนี้ของเรา ปีที่แล้ว2ลูกนะก็ไปขายกิโลละ35 บาท 35 บาทไม่ค่อยสวยเลยค่ะเพื่อนๆ มี2ลูกแต่ลูกละ3ภูเองค่ะ เขาให้กิโลละ35 บาท ได้ไปประมาณ8 โล2ลูก ทั้งสวนนะคะได้8 กิโลค่ะ ต้นที่เขาดื้อต้นที่เขาไม่ร่วงค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะเอานะคะเหมือนต้นนี้ปีที่แล้วก็ดอกเต็มเลยนะแต่เราอัดน้ำไปเยอะๆเขาก็ร่วงหมดเลยเพราะว่าเราจะให้เขาสมบูรณ์หรือว่า ไม่ให้เขาแบบ มีลูกตอนที่เขาเล็กอยู่ค่ะเพราะว่าปีที่แล้วเขาเล็กจริงๆค่ะ เขายังเล็กอยู่ก็เนี่ยมาในช่วงเนี้ยเขาก็เริ่มโตขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ค่ะ ตัวเล็กๆอย่างนี้แล้วก็บล็อกค่ะ เพราะว่าจะดูคู่กันค่ะ บล็อกออกบล็อกปลายก็ให้เขาเตี้ยๆหน่อย ก็ถือว่าทำยังไม่สวยพอมาก ยังไม่งามมากเท่าไหร่นะคะ ทุกคนไม่ถูกใจตัวเอง แต่ก็เราสำหรับมือใหม่นะคะ นี่ อันนี้ก็คือบำรุงค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้แม่น้องไอติมพาเพื่อนๆเข้ามาดู แปลงของเรานะ แปลงทุเรียนของเราปีนี้ สำหรับวันนี้แม่น้องไอติมขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับ คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ